มาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ นี่เลยโลโก้นะคะจากัวนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยจากัวนะคะคันนี้จะเป็นตัว XF 2.2 ตัวดีเซลนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี 2012 ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น สามารถที่จะจัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว body และภายในรอบๆไปกันเลยค่ะ ลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถออกศูนย์แท้นะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางขอบ 19 ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของเขานั่นเองนะคะ จากัวนะคะ ไล่มาด้านข้างมาพร้อมกระจก มองข้างไฟเลี้ยวนะคะมาตัวนี้จะเป็นตัว Keyless Go นะคะ ก็คือกุญแจอยู่ในกระเป๋าสามารถเปิดปิดได้เลยไม่ต้องล้วงหานะคะอ่ะขอบกระจกของเขาไม่ใช่ขอบยางจะเป็นตัวโครเมียมด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะคะ 1 2 3 4 เลยนะคะ โลโก้ของเขาบอกเลยว่าเท่มากเลยนะคะ ด้านในนะคะโอ่งโถงกว้างขวางมากและที่สำคัญนะบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะคะ การันตีนะคะ ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ 3 ถุงเลยกว้างขวางมากเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยไปค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูภายในของเขานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภายในของเขาค่อนข้างที่จะกริบมากเลยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นโลโก้จากัวนั่นเอง Airbag ABS ทุกอย่างครบนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะบลูทูธทุกอย่างมีหมดนะคะ เบาะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ จะเป็นปี 2012 เบาะนี้เลยนะคะ เบาะเดิมนะคะ ตัวนี้เบาะเดิมสวยมากจริง ๆนะคะ 190 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะ เกียร์สามารถที่จะปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เหยียบเบรกปุ๊บกดสตาร์ทเลย เพราะโดยปกติทั่วไปรถนะคะ เวลากดสตาร์ทจะอยู่ตรงพวงมาลัยแต่อันนี้อยู่ตรงคอนโซล ตัวนี้จะเป็นตัวสล็อตแอร์นั่นเองนะคะ เวลาเราสตาร์ทปุ๊บแอร์ก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะสาย USB ทุกอย่างมีครบหมด เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันไปค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขาก็บอกเลยว่าสำหรับรถผู้บริหาร แต่บอกเลยว่ารถไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับการที่จะขับไปไหนก็ได้นะคะ และที่สำคัญตัวจากัวพวกนี้นะคะรถเขาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ change ตลอดนะคะ ประมาณเกือบ10 ปีค่อยเปลี่ยน change ที เพราะฉะนั้นนะคะ ราคาเลยไม่ตกนะคะ ใครสนใจรีบจับรีบจองกันเลยเพราะในตลาดนะคะ เดิมๆแบบนี้รถศูนย์แท้ด้วยนะคะ มีแค่คันเดียวแน่นอนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0838888181 ค่ะ